สวัสดีครับกลับมาพบกับณชาติในช่วงสบัดมุกกระตุกต่อมฮายามบ่ายๆแบบนี้นะครับเพราะเราอยากเห็นคนไทยยิ้มได้ครับคลิปแรกไปดูจะถอนกล้าทั้งทีต้องรีบรีบถอนนะครับ อ้าวไหนว่าต้องรีบถอนกล้าไม่ใช่หรือครับท่านประธาน ไปไปไปถอนกล้าต่อให้เสร็จครับรีบรีบครับรีบเลยครับถอนกล้าให้เสร็จ ฮ่าฮ่าปล่อยเสียงหมอลำมาแบบนี้ท่านประธานเขาจะทนไหวไหมล่ะครับนี่แดดยังไม่ร้อนก็ไม่ต้องรีบร้อนถอนกล้าก็ได้นะครับปล่อยเพลงหมอลำมาแบบยาวๆเลยครับ ไปดูอีกคลิปของท่านประธานและบอดี้การ์ดของท่านครับ
มื้อนี้ท่านประธานเพิ่นมาเบิ่งสวนอ้อยเพิ่นแล้ว นี่ ระดับธุรกิจสวนอ้อยสิบไร่ เฮ้ เฮ้ยทอดพอคงไปเพิ่นว่ะ
เป็นประธานนี้ดีแท้ๆมีบอดี้การ์ดคอยใส่เสื้อให้ด้วยแค่ยืนรอใส่ก็พอแล้ว
เดี๋ยวมันจะมีบารมีคักเนาะ เอาบริการ ใส่เสื้อด้วย บริการใส่เสื้ออีกนะ นี่คนมีบารมีฮัน
ที่ใส่เสื้อคือบอดี้การ์ดแต่ที่ไม่ได้ใส่เสื้อคือท่านประธานแบบนี้ผิวท่านประธานจะไหม้ไหมล่ะครับ
เพิ่นบอกให้ใส่พื้นเสื้อให้เพิ่นก็หาเฮ็ดไปเนาะได้การบ่รวย
มาอยากรู้จริงๆถ้าเปิดเพลงหมอลำตอนที่ท่านประธานไม่ใส่เสื้อจะเกิดอะไรขึ้นครับดูแล้วถ้าไม่หาไปหาหมอสวัสดีครับ
โอ๊ย ไม่ฮาไปหาหมอเหรอ
ค่ะตอนนี้เป็นไงอ่ะ
แต่ผมบอกนะ บอกตรงๆ อย่าไปเลยอย่าไปเพิ่มภาระให้กับบุคลากรทางการแพทย์เลยครับ
ค่ะตอนนี้ งานหมอหนักอยู่แล้วตอนนี้นะงานล้นมือทำงานกันหามรุ่งหามค่ำเตียงก็ไม่พอเพราะฉะนั้นดูกับณชาตินี่แหละจะได้หา
ใช่ เนาะ